อรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าครับ โอ้ ถึงจะตื่นนอนครับผม ไปครับ ไป ลุ้นกุ้งนำกันครับผม เมื่อวานใส่ไว้เนาะ มาหม่องนี้ก่อนครับ ครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้า น้ำหมอก พระอาทิตย์กำลังขึ้นอย่างสวยนะครับผม อยู่ไร่อยู่นาครับผม ไปครับผม ไป เบิ่งกันว่าจะมี หน่อยมีหลายปานใดกุ้ง ดักไว้มื้อวานเนาะครับเนาะ นี่ครับผม น้ำตอนก็เริ่มโตนแน่ละ มีปลาเขาเบ้อเนาะ แต่ฝนตกมาแห้งก็ได้กินปลาครับเนี่ย มาเบิ่งหลังแรกครับ เป็นจั่งใดหลังแรก โอ้ เข้าอยู่ หมานอยู่ครับ หลังแรก บ่ขี้ร้ายครับ นี่ครับผม อุ้ย อุ้ย คือขาด โอ้ย ขาดครับผม อิหยังมาเจาะ คือจั่งมื้อวานนี่ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับผม มาเบิ่งครับผม มาเบิ่งอีกหลังครับ ไปในหลังนี้ โอ้ หลังนี้ก็หมานครับนี่ พอได้อยู่ บ่ขี้ร้ายครับ นี่ครับผม พอได้เติมกันอยู่ครับนี่ กุ้ง เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังก่อนครับ ใส่ไกลๆกันครับ เพราะมัน คือว่าใส่จมเนาะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ก็พอได้คือกันครับ ได้บ่ค่อยหลายครับผม นี่ครับผม ไปครับผม ไปเบิ่งต่อ ยังอีก จักหลังเนาะ ยังอีกแปดหลังครับผม ไปกันเลยครับ เบิ่งอีกหลังครับนี่ หลังนี้หลัง น่าจะหลังที่สี่ครับ โอ้ เกือบหลุด โอ้ มีเขาอยู่ครับ เขาพอได้อยู่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตแก้กันครับผม ไปครับผม เบิ่ง ต่ออีกหลังครับ <laughs> ว่านนี่บ่ได้เอารองเท้าบูทมาครับผม ใส่พอดกวกโมโหสิถือบ่ครับ ปึ๊บ โอ้ พอมีอยู่ครับโดยรวม เขาเติบหนึ่งอยู่นี่ นี่ครับ เขาพอใส่ได้อยู่ครับนี่ ผมเนาะ มันมันครับหลังนี่ นะครับผม ไปครับต่อครับผม ต่ออีกหลังไกลๆกันนี่ ปึ๊บ ขนาดใส่ไกลๆกันได้เลยครับผม เบิ่งครับ ยังพอได้อยู่ นะครับผมต่อ ต่ออีก ไกลๆกันเลยครับผม สิหมานบอ โอ้หมานอยู่ครับหลังนี้ ครับผมหมานหมานครับ ต่อเรื่อยๆครับ อยู่ติดๆกันเลยเนาะ โอ้หลังนี้กับหมานเหมือนกันครับผม ขอบคุณครับ ได้เต็มเลยครับผม ถึกสำเนียงก็ถือว่าหมานเลยครับเนี่ย ได้หลายอยู่ครับ เล็กๆน้อยๆผสมปนเปรวมกันไปครับผม นะครับผม พามาเบิ่งอีกหลังเลยครับ นี่หลังนี้ครับ อึ๊บ ถือว่าได้อยู่ครับหลังนี้ โอ้จะไหนเนาะ นี่ หลังนี้บ่ค่อยหมานครับผม โอ้ยได้กระปุยเดียวครับยกเดียวเอง ไปครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับอีกสองหลังครับผมครับผมเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ ตาหลุดบอ โอ้ย คือขาดเนาะครับนี่เบิ่งครับหูขาดครับ นี่กระปูเขาบ่ครับ ขาดบักไงเลยนี่ โอ้ เลยล่ะ เมื่อวานนี่ก็เย็บไปครับ สงสัยกระปูเขาครับผม นี่ครับ ผลงานมันๆครับผม ไปกันครับ มาเบิ่งครับผมนี่หลังสุดท้ายครับนี่ เป็นแนวใด โอ้หลังสุดท้ายกระปูเขาครับ โอ้หมานอยู่ครับนี่ หลังนี้ ผลงานโดยรวมครับนี่ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวเราไปร่วมกัน อยู่บ้านเลยครับ ไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านว่า เอ้ย หัวหน้าได้ร่วมแล้วครับนี่ ผลงานก็ได้ตามที่เห็นเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผม สิไปต่ออยู่ครับผม ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆไปกันครับ